สวัสดีค่ะ พบกับรายการไวไวอร่อยคู่ครัวนะคะ วันนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ไวไวนะคะ ก็มีเมนูเด็ดๆ อร่อยๆ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอไปทางถิ่นแถบอีสานกันหน่อยนะคะ เมนูวันนี้นะคะไวไวเขาแนะนำลาบไวไวกันเลยค่ะ เรามาดูดีกว่านะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มปรุงกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็นำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆนะคะรสหมูสับต้มยำนะคะนำไปลวกนะคะ แล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำที่เราเลือกไวๆรสหมูสับต้มยำเนี่ยเพราะว่าเส้นของเขานะคะเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่อืดด้วยนะคะ เมื่อลวกเส้นเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำใส่เข้าไปในชามที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อจะนำมาคลุกเคล้ากับส่วนผสมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่หมูนะคะ หมูสับที่เรารวนเอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งนะคะคลุกเคล้านิดนึงก่อนคลุกเคล้านิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ แครอทนะคะ แครอทเราก็หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็เอาไปลวกให้สุกนะคะ เราก็ใส่ผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็ใส่หอมแดงซอยนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะผงปรุงรสนะคะ จากไวไวหมูสับต้มยำนี่เองนะคะ รสชาติต้องอร่อยแน่ๆเมื่อคลุกเคล้าเสร็จดีแล้วเราก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปนิดหนึ่ง เอาละค่ะ นี่แค่นี้เองง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จับใส่จานที่เราเตรียมเอาไว้เลยนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ จะมีเมนูอร่อยเด็ดมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ ทางผลิตภัณฑ์ไวๆเขาก็ยังมีโชคมาแจกให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงนำซองเปล่าของผลิตภัณฑ์ไวๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆนะคะ ทุกรสชาติเลยนะคะ เส้นหมี่อบแห้งไวๆนะคะ หรือว่าผงปรุงสำเร็จตรารสเด็ดนะคะ เพียงเขียนเมนูโปรดของคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในรายการไวไวอร่อยคู่ครัว เพียงเท่านี้แหละค่ะ คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับรางวัลจากผลิตภัณฑ์ไวไวไปเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้รายการไวไวอร่อยคู่ครัวก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับแวนได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้เวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ